คำว่าคนไทยล้วนในที่นี้ก็คือหมายถึงคนที่มากดไลค์แฟนเพจ Facebook ของเราเป็นคนไทยค่ะ ซึ่งบัญชี Account มีตัวตนจริง มีคนเล่นจริงๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ วิธีนี้เนี่ยถูกกฎ Facebook ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ดังนั้นไม่ต้องห่วงเรื่อง Account โดนเด้งโดนแบนนะคะ อุ้มทดลองมาแล้วค่ะ Account ปลอดภัยดี Hello สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับอุ้มเหมือนเดิมนะคะ หัวข้อในวันนี้อุ้มจะมาสอนวิธีปั๊มไลค์แฟนเพจคนไทยล้วนค่ะ และที่สำคัญนะคะ ยังรอยอดไม่นานด้วยทุกคน กล้าการันตีเลยนะคะว่า หนึ่ง นาที ยอดไลค์แฟนเพจเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน เอาละค่ะ คนไหนพร้อมแล้วนะคะ เราไปดูพร้อมกันได้เลยในคลิปนี้มีคำตอบค่ะ
เริ่มแรกนะคะ เข้าโปรแกรม ไลน์ ค่ะ พิมพ์ at sign follow mk เพิ่มเพื่อนนะคะ จะเป็นบริการจากทางร้าน Special Fast ค่ะ หน้าตาร้านจะเป็นแบบนี้นะคะ มาถึงหน้านี้เนี่ยก็คุยกับแอดมินได้เลยค่ะ วันนี้อุ้มจะลองใช้บริการปั๊มไลค์แฟนเพจ Facebook นะคะ แบบคนไทยค่ะ ซึ่งทางร้านเนี่ยก็จะมีให้เลือกสองแบบ แบบแรกก็จะเป็นไลค์คนไทย แบบที่สองก็คือเป็นไลค์ต่างชาติค่ะ และนี่ก็คือราคาไลค์แฟนเพจ Facebook แบบคนไทยแท้นะคะ เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย ไลค์ค่ะ สูงสุดก็คือ สองหมื่น ไลค์ หากเพื่อนๆต้องการมากกว่านี้นะคะ ก็สามารถสอบถามแอดมินเพิ่มเติมได้เลยค่ะ แล้วในวันนี้นะคะ อุ้มจะลองใช้บริการซื้อ สองร้อย ไลค์ค่ะ พอเราเลือกโปรโมชั่นได้แล้วนะคะ แอดมินจะส่งภาพนี้มาให้เรา ภาพนี้นะคะ เอาไว้จ่ายเงินค่ะ สแกน คิว อาร์ Code ได้เลย ภาพนี้จะเป็นคำแนะนำเกี่ยวกับการให้บริการค่ะ อยากให้เพื่อนๆศึกษาและอ่านให้เข้าใจนะคะ หลังจากที่เราโอนเงินเรียบร้อยนะคะ อย่าลืมส่งสลิปแจ้งแอดมินแบบนี้นะคะ แอดมินเนี่ยเขาจะทำงานให้เราทันทีเลยค่ะ โดยที่ไม่ต้องรอคิวเลย โอนเงินเสร็จนะคะ แอดมินจะขอลิงก์เพจ Facebook ค่ะ
ให้เรานะคะเข้าไปที่หน้าเพจ Facebook ได้เลยนะคะเพื่อนๆ มาที่หน้าแรกแบบนี้นะคะ แล้วก็สังเกตจุดสามจุดด้านขวามือค่ะ กดจุดสามจุดค่ะ แล้วก็กดคำว่า copy link ค่ะ เท่านี้นะคะเราก็จะได้ลิงก์มาแล้วให้เรานำลิงก์นะคะไปวางให้แอดมินแบบในแชทได้เลย ก่อนเริ่มปั๊มไลค์นะคะแอดมินจะ confirm ยอดเก่าก่อน ยอดเดิมของอุ้มนะคะมีอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย ไลค์นะคะ วันนี้เราซื้อเพิ่ม สองร้อย ก็จะเป็น สองพันหนึ่งร้อย นะคะ ถ้างานเสร็จแล้ว จากนั้นนะคะกลับไปที่หน้าเพจ Facebook ของเราค่ะ จะเห็นว่ายอดเริ่มนะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย ไลค์ค่ะ แล้วก็ refresh หน้าจอแบบนี้เลยนะคะ เพื่อเป็นการ refresh ยอดค่ะ รอยอดไม่นานนะคะ แค่หนึ่งนาทีเท่านั้น ตอนนี้ยอดไลค์แฟนเพจ Facebook ของเราเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งพันเก้าร้อย ไลค์นะคะ เป็น สองพันหนึ่งร้อย ไลค์แล้วค่ะ ตอนนี้ยอดก็ขึ้นครบตามที่เราซื้อแล้วนะคะ สรุปแล้วร้านนี้นะคะ เชื่อถือได้จริง ยอดขึ้นจริงไม่จกตาค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะทุกคนสำหรับคลิปการสอนปั๊มไลค์แฟนเพจคนไทยล้วน จากในคลิปนะคะจะเห็นว่าจำนวนคนกดไลค์เพจของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นจริงนะคะ และที่สำคัญรอยอดไม่นานด้วย นอกจากนี้นะคะ คนที่มากดไลค์เพจของเรายังเป็นคนไทยแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยค่ะ ซึ่งถ้าคนไหนนะคะกำลังมองหาร้านที่ดีและเชื่อถือได้ ขอแนะนำร้านนี้เลยค่ะ เขามีชื่อว่าร้าน Special Fast เพื่อนๆสามารถแอดไลน์ไปหาแอดมินได้เลยที่ LINE at sign follow mk รายละเอียดนะคะ ตามด้านล่างของจอนี้เลยค่ะ ร้านนี้นะคะ เปิดให้บริการทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีแอดมินขายเยอะมากคอย support ตลอดเวลา หากเพื่อนๆว่างตอนไหนนะคะ ก็ทักไปได้เลย ร้านนี้นะคะแอดมินยินดีให้บริการ ในส่วนของวันนี้อุ้มต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ในวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ